ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เขาไม่เดินสายแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
ต้องเดินไปหาเขาเอง
ไม่ปกติเราก็เดินเข้าไปเอาเองอยู่แล้ว
เออ
เอาเรื่อง โอ้นึกว่าลืมช็อก อ้าวลืมกดยาป่ายังไงอ่ะ
ยาก
อ่ะ
เชี่ยลำโพงหลบหลบเจ็ดรอบเลยเหรอวะ
หลบเกินอะไรวะนะ
อ๋อไม่ได้สลับดาบ ดาบแดงแล้วไม่สลับเหรอ
โอ้โหหลบอีกแล้ว skill หมู่ไปซะ นั่นน่ะ อืม
โอ้แดนทุลักเข้ามาในบ้านเลยว่ะ
หลบดีอะ
เหมือนอะไรหายวะ
หมดใจหรือเปล่า
ใจไม่เกินเดี๋ยวละเตะเพชรวับ
คิดแล้วคิดแล้ว
เตะเพชร วับ
คิดแล้วเน็กคิด
แต่ก่อน แต่ก่อน damage สุดท้าย อืม
ไม่เตะโนโฮก่อนแล้ว
เฮีย หลบอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่เตะโนโฮก่อนหรอ
เต้นไป
อ๋อกำจัดหมดเอ้ยลืมกดกำจัด ถอยถอย
ครับ โอ้ยติดสิบสองตีไปแล้วติดสิบสองอะไรวะ
สิบสองคุณดู
เอาติดสิบสองอีกกู
สิบสองเยอะอะเด้
เชี่ย
จิ้มไปยี่สิบแปดโอ้โห จิ้มไปแล้วก็โดนเขาตีกลับคืน
สิบสองเยอะอะเด้
ห้าได้ตัวเดียว
เกิดยังเกิดยัง โอ้ไปแล้วตัวตึง
แล้ว
ไปเนี่ย
ไปแล้วตัวตึงไปแล้ว
ไปไปไป เพแน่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 โอ้โหโอ้โห
ผิดแล้ว
โอ้โหตายแต่ละตัวกว่าจะตาย ตัววะ
ผิดแล้วผิดแล้วได้แค่นั้นแหละเน็ก
ไปละไปละ ไปแล้ว ไปเข้ากองเลยกองกลาง กองกลางกองกลางมรสุม มรสุม
อ่ะ ทำไมพิษไปแล้วมันไม่ติดวะมันให้มันติดอะไรวะ
มรสุม
เอานิ้วดิ
มรสุม
ตายไหม
เก็บเก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เออ ได้อยู่
เก็บหมดแล้วโอ้แต่
แดงหมดแดง
มันเกิดมามันยังไม่นี่มันยังกระพริบกระพริบอยู่ แดงหมดแล้วแดงหมดแล้ว
ไอสัตว์เลย แดงหมดใช่ไหมเกิดหมอกัน
กระบี่น่าจะมีกระบี่ลอยแล้วล่ะอ๋อ น่าจะมี เนี่ยนะน่าจะกระบี่ลอยปุ๊บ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 นะ
กระบี่ใหม่ไงเดี๋ยวก็มาแล้วกระบี่ลอย
อืม
ไปเน็กไป
ไป
อย่างเยอะไอสัตว์ เยอะอะไรขนาดนั้น
โอ้ยไอ้เหี้ย
ธนูธนูโอ้ย
จิ้มดิ เรียบร้อยฮันเตะง่วง
เต็มไปโอ้ยโดนสวยข้างหลัง เฮ้ย อืม โอ้ย
ไอเน็กล่วง
ไปมา
ตายแล้วตายแล้ว รอเกิดแล้วกัน
มันทำไมไม่จิ้มให้สักทีล่ะครับ จิ้มให้สักทีดิเออไปซะ
มาตรงปั้นตรงปั้นตรงปั้นเน็กตรงปั้นมามามา
ลั่นแล้ว บินแล้วบินแล้วไม่รู้บินโอ้โหแต่ บินได้แค่ครั้งเดียว ไปเอาใหม่เอาใหม่ไปไปก่อนเลย
รอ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 ผมก็ตายเหมือนกันรอรอรอ
เอาทำไมไม่ขึ้นเกิดให้สักทีวะ
ไปไป
เสร็จแล้ว
ไปไปปั้นปั้นปั้น
ไปไป
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะมันจะไม่หลบเลยเหรอเนี่ย
ใส่ไอ้นี่ดีกว่าเน็ก
ข้อมูลมาล่วง มาล่วง
เอาจริงนะใส่ใส่ไอ้หยก
ใส่สร้อยดีกว่า
ใส่สร้อยหยกแดงดีกว่า ผมเลิกผมเลิกเล่นแล้วไอ้เนี่ย
อืมใส่สร้อยอะไร หยกแดงอะนะ หยกแดงยิ่งไม่หลบเลยก็ใส่หยกแดงแหละที่ผมไม่หลบอะ ไปตกปั้น
ไป
อืม อืม
ผมใส่ไอ้สร้อยนี่มันก็ยังไม่หลบเลยเนี่ย
เออ
โดนเต็มตลอดอ่ะ
ไปไม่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 ไปไป
มาแล้ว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 
หยุดตรงไหนหยุดตรงไหนไม่เห็นมีใครให้หยุดเลย ไอ้บ้าบอ อ่ะตรงปั้นเราก็ได้ไปบินแล้วบินแล้ว เอออะไรวะได้แค่ตัวเดียว
ดันดูรัง
ตายแล้ว
อืม บ้านเรา
ปล่อยเลย
อืม
โอ้หกสิบสองไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ทัพแม่ทัพมันอยู่นี่แม่ทัพมันอยู่นี่จิ้มไปเลย
วิ่งออกมาก็เจอบวกสิบสองเนี่ย
มา บินเอาบ้าบอ เอาเป็นไงล่ะผมหลบอ่ะเอาเดใส่สร้อยหลบอ่ะ
ตายแล้ว
หลบอ่ะหลบอ่ะ
ตีแล้วเน็ก
หลบอ่ะหลบอ่ะเอ้ยแต่ก่อน
ไม่ไหวอ่ะ
เอ้ยมันเยอะ
เยอะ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 จริงเดี๋ยวรอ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 
ไปไป ไป ไปไป
เฮ้ยสายหมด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 
ผมมาละผมวิ่ง วิ่งตามนินวิ่งตามนินเดียววิ่งตามนินเดียวไม่เป็นไร ตามนินเดียวตามนินโอ้โห
เกิดเกิดหมอแล้วเกิดหมอแล้ว
ไม่มีแก้มีแค่ไอ้นั่นสามเหลืองไม่ได้เอาแก้มาใส่สักที
ไม่บอกไม่ให้เอามาละ
ลืมลืม
ไอ้แสงเขียวนั่น
วอดก้าเหรอลวกไปเลย ว้ายไอ้ ดันทุลังดันทุลังวิ่งหนีเหรอ
โดดไหมวะเนี่ย
วิ่งหนีเหรอ
โนโมข้างหลังนะ
วิ่งหนีเหรอ ตีผมไม่โดนนะ ดันทุลังดันทุลังตีผมไม่โดนนะ โดยผมไม่เข้าอ่ะดันทุลังเออกู จิ้มโอ้โหสองหมื่น สองหมื่นอ่ะเอาลวกไปดิเฮ้อเฮ้อกูกดแวร์ลื่นไหลเออ
มามามาเน็กปั้นเน็ก
วิ่งวิ่งเร็วหมด เออแดงหมดแดงหมดเดี๋ยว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 แดงหมด
โอ้บอกตั้งนานแล้วว่าสายหมดอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ตีกันดันทุลังในบ้านเลย เออ
เพื่อนรักเนี่ยมา
เมื่อกี้จิ้มมันตายอะก็เลยน้ำลายไหลใส่ซะหน่อย
ดันทุลังเพื่อนรัก เฮ้ยน้ำลายเราใส่ไหลเลย
เออ
เกิน
มันตีมาแล้วหลบอ่ะทำไงได้อ่ะมันตีมาแล้วหลบอ่ะเรามีสร้อยบอกศกอ่ะ
อะไรวะ ทำไมกูวิ่งไปวิ่งกลับ เออ
นะวิ่งเร็วหมดเอทีนี้เราก็กระดึบกระดึบไปก็แล้วกัน
วิ่งเข้ามาแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว มันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เออ กระดึบกระดึบไปอยู่ นะ แตกไปดีโนโฮอ่ะ โนโฮก็เหมือนขนมจุกอ่ะ
โดนเยอะเกินว่ะ
อืม โอ้โห
ไม่กล้า
ได้อยู่ได้อยู่ มา มาแล้วมาแล้วมีวิ่งเร็วแล้วไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเกิดเกิดเลย
มามามา
ไปไป ไปนั่นแหละกองนั่นแหละ
โอ้โหบวกสิบสอง
กองนั่นแหละ โอ้เป้ไปก่อน
วิ่งออกมาเจอสิบสอง <laughs> วิ่งออกมากูเจอสิบสองเลยว่ะเหี้ย
เป้ไปก่อนเลยวะ เออ เอาหลบหลบอะครับหลบสวนอะโอ้โหได้อยู่ได้อยู่เป๊ะเมื่อกี้
ส่วนอะไร
อมตะออกหลบด้วยอืมผมไหมหลบแล้วก็โดดสวนเนี่ย ไม่ใช่สวนแล้วตายนะ ตี damage ติดปรสิต ไป damage อาบยาพิษ
ตายไม่ออก
เอ้ย เอ้ยเอาว่ะเป๊ะมาแล้วเป๊ะ
ไม่ได้
มาแล้วเป๊ะผมมาแล้ว ผมมาแล้วเป๊ะผมมาแล้วเป๊ะเอ้ยตีสิบสองอีกเฮ้ย อะไรวะ
เกิดยัง
หมดละมา
ไปเกิดเลยเกิดเลย
ไปไปไป ตบกองใหญ่กองใหญ่
นี่แหละวัดก้าวัดก้านี่แหละหัววัดก้านี่แหละไปแล้ววัดก้าวัดก้า เอาโนโฮต่อฟรีเออแต่หอแตก
สวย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 ตายหมดตายหมด ดูโนโฮด้วยดิอย่าให้มันตีฟรีดิ วิ่งเอาโนโฮก่อนเลย
หนีเอาดินูนูนูมาอืม
ไอ้พวกนูนินเอาที่หลังก็ได้มันวิ่งเข้ามาหาเราอยู่แล้วอ่ะ
หายหมด
สหายนะ
พวกนูนินมันวิ่งเข้าหาเราอยู่แล้วเราไม่ต้องเข้าไปหามันหรอก หมอตายยัง ตายละจะเหลือเหรอ
บ้าบอบ้าบอ มาเขาอยากเล่นกับของของร้อยหกสิบอะครับผม อยากเล่นกับของร้อยหกสิบอะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ้าวร้องเลยร้องเลย
จิ้มไป
อ้าวทำไมสหายไม่เกิดอ่ะเกิดละ
จิ้มไปดิเออแตกไปดิแตกไปดิแล้วจะบอกเออตีไว้โดนอะตีมาหลบอะ มาแล้วมาแล้วเป๊ะมาแล้ว
มาเฮียอะไร
โอ้โหสกิลหมูให้ละ ดันทุลัง แตกไปดิแตกไปดิเอาแตกอีกดีแตกอีกดี เฮ้ยเดินไม่ถึงนู้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยมาแล้วค่อยมาแล้วไป เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วตีผมไม่โดนนะครับผมเอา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 ดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีไม่ได้
โอ้โห เฮ้ยเหรออมตะไอ้สร้อยสร้อยหลบก็ดีอยู่นะแต่ว่า
คิด คิดแล้วกดตีไม่ได้เมื่อกี้
ยี่สิบสอง มาหมอทำแดง
อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
หมอตายเลย
มันคิดแล้วมันกดตีซ้ำไม่ได้ไม่ใช่อะไร
เออทำไมเราห่างกับเขาเยอะจังวะ
เอ้ยไปเข้าบ้านไปเข้าบ้าน
เข้าบ้าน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 
อืมปูนออก
มาแล้วมาแล้ว ล่วงไปดีล่วงไปดี thank you thank you เอาหมอหน่อยเป๊ะ
ยังอยู่นะรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยหมอเราอะไปตั้งนานแล้ว มามา มามันจะมาทางไหนมาเด้
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ข้างนอกกับผม เก็บหมดแล้ว
มาละ
มาแล้วทีนี้ผมสลับอาวุธยังไม่ได้มันจะแดงแล้วเออผมสลับตอนสลับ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  เอาได้หนึ่ง
มันเราโดนเยอะไปในบ้านหมดยัง
ไปแดงแล้วแดงแล้วออกไปเลย
มาเลยมาเลย
ออกไปเลยออกไปเลย อย่าพึ่งนะยังไม่ขึ้นเกิดให้ ไปเป๊ะไป
มันทำแดงมันทำแดงมันทำแดงเข้ามาเลย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ขวามือ skill ไปแล้ว skill ไปแล้ว เอาคืนเอาดีเอาดีเอาคืนเอาคืนเอา อืม
ออกไปนอกหมดละ
อ้าวหมดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
มามามามันอยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้ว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  เกิดแล้วเกิดแล้ว ไอ้ตีกูวะ
ชินชินข้างหลัง
เอ้ยสองตัว
โอ้ยจินตีกูไม่ตายหรอก
ชินข้างหลัง
จินตีเราไม่ตายหรอกเราเอาไอ้พวกกองนี่ก่อนมันวิ่งมีวิ่งเร็ว ไป skill หมู่ไปแล้ว ทิปเป๊ะโดนไปเด
ไปไปไปออกมา
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมามา
เอามามาเป๊ะมา มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มีแต่หมอดิ มีแต่หมอดิ
เดี๋ยว บูมันหายไปไหนวะ
อยู่ข้างนอกไง
บูไม่เอาไม่เอาถ่านแล้วฮะ
อืมอยู่ข้างนอก
เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดบูแล้วมันเกิดบูแล้ว มันมันสลับมาเกิดข้างในแล้ววาร์ปไปเอา
โอ้ลำโพงแม่ง ตามหมอ
เฮ้ยหมอผมค้างว่ะ ดีนะ ยังไม่หลุดหรือหลุดแล้ววะ
เฮ้ย
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ทวนดีหกแสนของใครวะ
ไม่รู้
ซื้อต่อเลยแม่งอะ
สหายหมดเปล่า
เอาวะ
เหมือนสหายหมดนะ
เอาวะเออแตกคู่ว่ะแตกคู่ว่ะ หมอผมหลุดนะจอค้างไปแล้ว
ได้ได้อยู่
แต่แดงมีอยู่ เล่นได้อยู่เล่นได้จนจบ
เอาเสียสัตว์ พวกมึงเยอะกูก็โดนพิษกูตายไปหมดอ่ะ เน็กตีมันดิเน็กยืนอยู่ทำไมอ่ะ
ตีเหรอตีข้างหลังก่อนข้างหลังมัน พวกพวกอ่อนอ่อนมันเยอะ นี่ไปเด้ดันทุลังอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ผมแก้เฟิร์สเฟิร์สยังตายอีกเหรอ่
นี
โดนอะไรไม่รู้อะเด็ก สักอย่างนี่แหละ
ผมว่าผมกดแก้ให้เฟิร์สแล้วเมื่อกี้
เอา เอา เอาว่ะเอาว่ะลุมผมว่ะ
สามหนึ่งอะเด
ลุมกระบี่ เออ เราเราต้องสลับสร้อยหยกแดงอ่ะสร้อยหยกแดงค่อยหายไปใส่มาแล้ว
เราไปเอาสร้อยหยกแดงมากดดีกว่า ถ้ามันไม่หลบขนาดนี้ก็ไม่ต้องหลบแล้วไอ้เหี้ย